สวัสดีครับ ผมรุ่งบุญครับตัวแทนจาก Siemens Thailand เนาะก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับไปที่ V2S มา training นะครับในส่วนของตัว Inverter นะครับ Motion Control เนาะ ก็อาจจะฝากลูกค้าไว้นะครับว่าทาง V2S นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับจาก Siemens Thailand เนาะไม่ว่าอุปกรณ์จะเป็น PLC หน้าจอ touch screen นะครับหรือระบบ SCADA ต่างๆนะครับทาง Siemens ก็สามารถติดต่อที่ V2S ได้เลยนะครับ มั่นใจได้เลยว่าเป็นสินค้านะครับมาจาก Siemens Thailand เนาะทั้งคุณภาพของสินค้านะครับแล้วเรื่องการ support จาก Siemens ไว้ใจได้เลย ยังไงฝาก V2S ไปด้วยครับผม